สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่คู่สู่คน
เอามาพี่น้อง โอ้ พอดีขมๆ เลยครับ โอ้โห ไปเลยครับ ตับหวานๆ โอ้ มา ตับครับ มา คำนี้เลย โอ้ มาครับ โอ้ ตับหวานๆ ครับพี่น้อง โอ้ เอามาครับ โอ้ย มา คะน้าเลยครับบัดนี้ โอ้ เสือกรอบๆ ครับ มาครับ เสือกรอบบัดนี้ โอ้ โอ้ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับ ตับ เสือเข้าไปครับ สวัสดี โอ้ย ข้นๆ เลยครับ โอ้ คำใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย มา